สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ ห้า กุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อัปเดตกันครับสำหรับในส่วนของกลุ่มเปราะบาง ซึ่งเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับผมจะมีวันที่ สิบ นะครับวันที่ ยี่สิบแปด กุมภานะครับเงินจะโอนเข้านะแต่ว่ามีในเรื่องของโครงการไหนน่าสนใจนะครับก็ตั้งแต่ หกร้อย บาทซึ่งก็จะเป็นในเรื่องของกลุ่มเปราะบางผู้สูงอายุนะครับแบบขั้นบันไดนะอันนี้เริ่มต้น หกร้อย ถึง หนึ่งพัน แล้วก็ในเรื่องของเงิน หนึ่งหมื่น บาทรอบเก็บตกซึ่งจะโอนซ้ำครั้งที่หนึ่งนะครับผม หนึ่งหมื่น บาทอ่ะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับ สำหรับในส่วนของกลุ่มเปราะบางนะครับแยกเป็นนะครับสามกลุ่มนั่นคือกลุ่มนะครับเด็กแรกเกิดซึ่งก็จะได้รับในเรื่องของเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดซึ่งก็จะได้รับนะครับหกร้อยบาทนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่นะครับจะโอนเข้าให้กับทางด้านของผู้ปกครองนะคุณพ่อคุณแม่นะครับในวันที่สิบกุมภาพันธ์อ่ะอันนี้ก็อย่าลืมตรวจสอบตรวจเช็คกันนะครับสำหรับในส่วนของนะครับการโอนเข้าให้ในเรื่องของเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดนะครับกลุ่มที่สองครับตามที่แจ้งไปนั่นคือผู้สูงอายุนะครับยังจ่ายแบบขั้นบันไดไม่มีปรับเปลี่ยนอะไรนะครับเดี๋ยวรอดูครับว่าจะมาช่วงไหนเดือนใดนะสำหรับในเรื่องของการปรับนะครับเรทใหม่ ในส่วนของปัจจุบันครับวันที่สิบกุมภาพันธ์เนี่ยผู้สูงอายุก็จะได้รับนะครับหกร้อยบาทช่วงอายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีนะครับแล้วก็รับเจ็ดร้อยบาทช่วงอายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีรับนะครับแปดร้อยบาทนะครับช่วงอายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีนะแล้วก็ หนึ่งพัน บาทเนี่ยช่วงอายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไปอันนี้ก็เป็นเกณฑ์แบบขั้นบันไดปกติในปัจจุบันและก็เดือนกุมภาพันธ์ก็จ่ายตามนี้นะครับ กลุ่มที่สามนะครับนั่นคือเบี้ยผู้พิการซึ่งเขาก็แบ่งเป็นช่วงอายุนะครับที่มีบัตรหรือนะครับได้รับนะครับในเรื่องของช่วยเหลือเบี้ยผู้พิการอยู่นะครับอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะครับจะได้รับเงินเบี้ยความพิการนะครับผมนะก็รวมแล้ว หนึ่งพัน บาทนั่นแหละนะอันนี้ก็จะโอนเข้าบัญชีนะครับตามที่เคยได้รับเลยนะครับสำหรับอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะครับผมนะแล้วก็มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็จะได้รับเบี้ยความพิการเพิ่มเติมนะครับผมก็จะแบ่งเป็นในช่วงของวันที่สิบนะกุมภาแปดร้อยแล้วก็ไปรับอีกสองร้อยบาทนะครับในช่วงของประมาณวันที่ยี่สิบโดยคร่าวๆของกุมภาพันธ์อ่านี่ก็เป็นกลุ่มที่สามนะแยกเป็นช่วงอายุนะครับต่ำกว่าสิบแปดปีแล้วก็มากกว่าสิบแปดปีขึ้นไปอ่ะอันนี้ก็แจ้งกันให้กับทุกท่านได้รับทราบข้อมูลนะครับเกี่ยวกับในเรื่องของกลุ่มเปราะบางนะท่านสามารถที่จะตรวจสอบหรือเช็คสถานะการรับเงินนะครับในส่วนของกลุ่มเปราะบางไม่ว่าจะเป็นเด็กแรกเกิดนะครับเบี้ยผู้สูงอายุหรือเบี้ยผู้พิการก็แล้วแต่เนี่ยนะครับได้ทุกๆเดือนนะผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐอันนี้ก็สามารถที่จะ ดาวน์โหลดนะครับแอปทางรัฐนะก็ต้องบอกว่าสามารถเข้าไปใช้บริการตรวจสอบตรวจเช็คตรงนี้ได้นะครับทางรัฐถึงรัฐช่องทางเดียวครับง่ายจบครบทุกช่วงวัยนี่ฮะนั่นเป็นสโลแกนของนะครับนะทางด้านของแอปทางรัฐนะก็แจ้งกันสำหรับในเรื่องของเกี่ยวกับการเช็คนะเบี้ยผู้สูงอายุเบี้ยผู้พิการรวมไปถึงในเรื่องของเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดภาพประมาณนี้นะครับวันที่สิบเตรียมพร้อมเลยนะครับตรวจสอบในเรื่องของบัญชีของท่านดีๆนะครับ ต่อมาครับสำหรับ สองแสนห้าร้อยยี่สิบ คน ที่กระทรวงการคลังได้สรุปแล้วก็นะครับตรวจสอบว่าบัญชีของท่านเนี่ยนะครับดำเนินการนะครับหรือต้องไปปรับเปลี่ยนแก้ไขตรวจสอบตรวจเช็คนะครับโอนไม่สำเร็จนะครับในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ที่ผ่านมาดังนั้นในเรื่องของนะครับผู้ที่นะครับได้รับสิทธิ์ตามที่ตรวจสอบผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ ก็จะมีการนะครับให้ท่านไปดำเนินการแก้ไขนั่นคือการนะครับดำเนินการเรื่องบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกด้วยหมายเลขบัตรประชาชนนะครับสำหรับ สองแสนห้าร้อยยี่สิบ คน สิ่งที่เป็นกรอบระยะเวลาที่ควรทราบแน่นอนครับว่าเราจะต้องไปตรวจสอบให้แล้วเสร็จภายในวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ย้ำภายในวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์เท่านั้น ถ้าหลังจาก ยี่สิบห้า เดี๋ยวไปโอนซ้ำครั้งที่สองนู่นเลยนะนะครับก็ค่อนข้างเลทไปนะครับเป็นเดือน เพราะฉะนั้นครับถ้าท่านดำเนินการนะครับตรวจสอบให้แน่ใจอันดับแรกเช็คแอปพลิเคชันทางรัฐก่อนนะครับว่าเราอยู่ในกลุ่มคนที่โอนไม่สำเร็จหรือไม่ ถ้าใช่นะครับไปตรวจสอบเรื่องของบัญชีพร้อมเพย์นะครับให้ท่านไปผูกใหม่เสียนะครับแล้วก็ตรวจสอบดูว่าบัญชีของท่านเนี่ยนะครับผมใช้งานได้ปกติหรือไม่ สำคัญมากๆครับเขากำหนดไว้ประมาณนี้เลยนะครับถ้าเงินจะโอนเข้าวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์ย้ำนะฮะถ้าเงินจะโอนเข้าวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์ท่านต้องดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์ให้แล้วเสร็จภายในวันที่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์เสียนี่คือเป็นสิ่งที่ควรทราบและแน่นอนครับเมื่อเราดำเนินการแล้วเสร็จภายในกำหนดกรอบระยะเวลาที่ตั้งไว้ วันที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์ประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์ก็คือผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ เข้าไปตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะวันที่ยี่สิบหกนะครับผมนะสถานะก็จะบอกว่าดำเนินการเตรียมพร้อมในการโอนเงินนะนี่ก็เป็นสิ่งที่สำคัญ แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะครับถ้ามันพลาดพลั้งไปนะไม่แล้วเสร็จภายในกำหนดยี่สิบห้ากุมภาพันธ์ก็ต้องไปรอต่อครับนะท่านต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จคือยี่สิบห้ามีนา นี่คือเป็นสิ่งที่จะโอนซ้ำในครั้งที่สองแล้วเงินจะโอนเข้าวันที่ยี่สิบแปดมีนานะครับทั้งนี้ทั้งนั้นครับสุดท้ายที่เขาวางไว้โอนซ้ำครั้งที่สามนะครับก็จะต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในยี่สิบสามเมษายนจะโอนซ้ำครั้งสุดท้ายคือยี่สิบแปดเมษายน สามครั้งโอนแล้วแต่เช็คแล้วยังมีคนไม่ได้รับสิทธิ์ก็ถือว่าสละสิทธิ์ทางด้านคลังแจ้งว่าก็ไม่ได้มีโอนอีกครั้งแล้วนะครับก็ถือว่าท่านประสงค์ที่จะนะครับไม่รับในเรื่องของเงินช่วยเหลือ หนึ่งหมื่น บาทนี้เอาละนี่ก็เป็นรายละเอียดสำหรับการจ่ายเงิน หนึ่งหมื่น บาทตามโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านผู้สูงอายุซึ่งก็นะครับมีโอนตามกรอบระยะเวลานะเรียกว่าโอนซ้ำสามครั้งด้วยกันแต่เงื่อนไขต้องดำเนินการเรื่องบัญชีพร้อมเพย์นะครับที่ผูกด้วยหมายเลขบัตรประชาชนให้แล้วเสร็จตามกรอบระยะเวลาที่กำหนดไว้นะครับเอาละนี่เป็นรายละเอียดนะครับเรื่องที่สองสำคัญนะครับสุดท้ายนิดนึงครับสำหรับในเรื่องของคนที่กำลังต้องการความช่วยเหลือมีหนึ่งโครงการนะครับเรียกว่าคุณสู้เราช่วยช่วยเหลือลูกหนี้รายย่อยนะครับสามารถลงทะเบียนได้ปัจจุบันนะครับผมตามข้อมูลนะลงทะเบียนแล้วกว่า ห้าแสน รายนะครับธนาคารแห่งประเทศไทยร่วมกับสถาบันการเงินชั้นนำในประเทศทั้งภาคธนาคารพาณิชย์บริษัทในกลุ่มธุรกิจทางการเงินและสถาบันการเงินเฉพาะกิจออกมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้รายย่อยภายใต้โครงการคุณสู้เราช่วยสองมาตรการนะมาตรการที่หนึ่งครับจ่ายตรงคงทรัพย์ช่วยลูกหนี้ครับสินเชื่อบ้านรถและ เอส เอ็ม อี ขนาดเล็กที่มีวงเงินไม่สูงนะฮะให้สามารถนะครับคงทรัพย์สินที่ใช้ในการดำรงชีพและประกอบอาชีพเอาไว้ได้โดยมาตรการดังกล่าวจะช่วยปรับโครงสร้างหนี้และลดค่างวดในปีที่หนึ่งเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในปีที่สองเหลือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ในปีที่สามครับเหลือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็พักภาระดอกเบี้ยเป็นระยะเวลาสามปีนะครับโดยค่างวดที่จ่ายจะนำไปตัดชำระเงินต้นทั้งหมดนะฮะขณะที่ดอกเบี้ยที่พักไว้ตลอดระยะเวลาสามปีจะได้รับการยกเว้นตามเงื่อนไขครับผมนี่คือมาตรการที่หนึ่งดีนักแรนะครับถ้าท่านผ่านเงื่อนไขซึ่งเราเคยทำเงื่อนไขไว้แล้วนะครับก็นะมีเงื่อนไขพอสมควรแล้วกันนะนะครับเข้าใจท่านไหนที่พิมพ์มาบอกว่าเอ้ยเรายื่นไปต้องกี่ธนาคารไม่ผ่านเงื่อนไขเลยนะครับอย่างไรก็ลองตรวจสอบเงื่อนไขดูก่อนแล้วกันนะครับก่อนที่จะดำเนินการลงทะเบียนนะครับส่วนมาตรการที่สองนะครับเรียกว่าจ่ายปิดจบช่วยลดภาระหนี้ให้แก่ลูกหนี้บุคคลธรรมดาที่ เอ็น พี แอล แต่มียอดคงค้างหนี้ไม่สูงไม่เกิน ห้าพัน บาทโดยการปรับโครงสร้างหนี้ให้ลูกหนี้ชำระหนี้ขั้นต่ำเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดหนี้คงค้างเพื่อปิดหนี้ได้ทันทีทั้งนี้ครับมีลูกหนี้แสดงความประสงค์ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการและก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบสิทธิ์แล้วเนี่ยจำนวน สี่แสนเก้าหมื่น เจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบสอง ราย จำนวนนะครับ ห้าแสนเจ็ดหมื่นหกพันสี่ร้อยเก้าสิบหก บัญชี ซึ่งยังไม่นับรวมส่วนที่ลงทะเบียนตรงกับสถาบันการเงินนะ อันนี้ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆ เพราะนั้นโดยรวมก็ประมาณ ห้าแสน รายนะครับที่ลงทะเบียนไปแล้ว แต่ผ่านเท่าไหร่เนี่ยอันนี้น่าสนใจ เพราะว่าเงื่อนไขค่อนข้างนะครับละเอียดพอสมควรสำหรับทั้งสองมาตรการนะครับ นั่นคือมาตรการที่หนึ่งครับจ่ายตรงคงทรัพย์ และมาตรการที่สองครับก็คือจ่ายปิดจบอ่ะนี่ก็เป็นโครงการคุณสู้เราช่วย ช่วยเหลือลูกหนี้รายย่อยนะครับ ผมภาพประมาณนี้ครับ วันนี้เป็นรายละเอียดนำมาอัปเดตกันประมาณนี้ครับ เดี๋ยวมีความคืบหน้าอื่นใดเพิ่มเติม เรานำมาอัปเดตแบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับทราบแน่นอนนะ วันนี้ก็ขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขนะครับ สวัสดีครับ